เดี๋ยวเรามาดูโตโยต้ารีโวครับ ตัวนี้ตัว Prerunner ออโต้นะครับ ตัวนี้เกียร์ออโต้ครับ ตัวนี้แม็กโรงงานนะครับ รถสวยแบบฉ่ำๆนะครับ ตัวนี้ รถกำลังทำความสะอาดนะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ เดี๋ยวดูภายในครับ รถสวยพร้อมใช้ครับ นะเดิมๆครับ นี้สวยนะครับ ตะเข็บเดิมเลยนะครับ สวยฉ่ำๆนะครับ เดี๋ยวผมให้ราคาแบบปังๆเลยครับ เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวให้ไปนะครับ เดี๋ยวดูตัวรถก่อน รถเพิ่งเข้านะครับ ตัวนี้ทำความสะอาดอยู่ รถสวยนะครับ เดี๋ยวราคาปังๆไปครับ ปี สองพันยี่สิบ สวยครับตัวนี้ เริ่มเริ่มผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพัน บาทนะครับตัวนี้ ใช้เงินออกรถเพียง หนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับ พวงมาลัย multifunction นะครับตัวนี้ สวย ครับกุญแจสองดอกนะครับตัวนี้ รถเช็คศูนย์ตลอดแล้วครับ มือเดียวเช็คศูนย์ เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องครับ ครับเดิมนะครับตัวนี้ ครับ แม็กโรงงานรถสวยพร้อมใช้ครับตัวนี้ปี สองพันยี่สิบ เดี๋ยวผมให้ราคาแบบปังๆไปเลยครับ ตัวรถก็สวยฉ่ำๆเลยนะครับตัวนี้ นี่ครับฝาโปร่งเดิมนะครับ แก้มซ้ายฝาเดิมนะครับ ฝาโปร่งเดิม ใครสนใจก็โทรได้นะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก สอง สี่ เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ ครับ รถจอดที่รถบ้านเฮงสองนะครับ ถนนกระลำบางแคนะครับ เรื่องรถมือสองต้องไว้ใจรถบ้านเฮงสองนะครับ สนใจก็แอดไลน์ไปนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก สอง สี่ เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ นะครับ เดี๋ยวผมให้รายละเอียดอีกทีนะครับ สวัสดีครับ หวานเจี๊ยบ